เพื่อนๆคะบีก็จะทำอาหารนะคะ จากผักที่เรามีนะ เมื่อวานนี้บีไปซื้อหมูบดมานะคะ เดี๋ยวบีจะทำอาหารให้แฟนนะคะ เป็นเมนูที่ทำจากผักในสวนของเราค่ะ ใส่หมูบดนะคะลงไปนะ บีจะทำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแฟนบีเป็นคนกินไม่ซ้ำนะคะ บีก็ทำไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใส่ใส่หมูบดนะคะ แล้วก็จะใส่ Haferflocken นะคะ เขาเรียกข้าวสาลีหรือข้าวบาเล่นี่แหละเพื่อนๆ ใส่ลงไปนะคะ ใส่รสดี ชูรส เกลือ พริกไทยนะคะ ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ หนึ่งลูก ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสแม็กกี้นะคะ เพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่น หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้มันเข้ากันค่ะ หมักไว้ หมักเขาทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆ ให้เขาแบบว่า นี่ค่ะ พักไว้ บีก็จะใส่เนยนะคะลงไป เนยละลายนะคะ บีก็จะผัด เอาหัวหอมใส่ อันนี้นะคะเป็นผักจากสวนเรานะจากนั้นนะคะจะใส่มะเขือเทศนะคะ เทศของเรานะคะสุกแล้วนะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ใครมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุป ใครไม่มีก็ใส่น้ำเปล่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ บีก็จะต้มให้เขาเดือดนะ ตอนนี้นะคะก็เดือดแล้วนะเขาเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปที่เนื้อบดนะคะ ที่เราทำเมื่อกี้นี้นะ ที่เราหมักไว้นะคะ ผสมกับข้าวบาเล่หรือข้าวสาลีนะคะ ก็ปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่มันฝรั่งลงไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะบีก็จะต้มนะคะไปเรื่อยๆให้เขาเดือด
พวกพวกแกทำอะไรกัน พวก พวกแกทำทำอะไรกัน ประธานเจียงไอเด็กบ้าหูจิ้งเหยาเฮ้ย
หนูกับหูจิ้งเหยาแต่งงานกันแล้วค่ะ
ติดซีรีส์นะคะเพื่อนๆ
ทะเบียนเมื่อวาน
<laughs> อยู่เมืองนอกไม่มีเพื่อนคุย ต้องดูหนัง <laughs> ช่วงนี้นะคะ หนังจีนกำลังแบบว่ามาแรง บีดูทุกวันเลยนะ
ซื่อขนาดนี้
ไม่ใช่แบบนั้น หนูว่าคุณหูเป็นคนดี หนูถึงได้
เมื่อคืนก็ดูจนดึกนะคะ
เขาได้ไม่กี่วัน รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนดีฮะรู้จักไม่กี่วัน ก็รีบด่วนตัดสินใจแต่งกับเขาแล้วแบบเนี้ย
จะไม่รู้ล่ะ
เพื่อนๆคะนี่นะ ก็ เดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันนะคะ ก็จะปรุงแบบง่ายๆเลย ชูรส รสดีนะคะ ใส่ลงไป เกลือนะคะนิดหน่อย อย่าใส่เยอะนะคะ <laughs> บีเป็นคนที่แบบทำอาหารแล้วจะกลัวเค็มมากๆ ถ้าเกิดเค็มอย่างเงี้ยบีมันแก้ยากนะคะ อย่าให้มันเค็มนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้มเขาสักพักนะคะ ต้มให้มันฝรั่งสุก อาหารของเรานะคะเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวบีจะตักอาหารนะคะ ไปให้แฟนของบีชิมนะ เพราะว่าสุกแล้วนะคะ ปกติแล้วมันต้องมีแครอทนะคะ แต่เราไม่มีแครอทค่ะเพื่อนๆ เราก็เลย ไม่ได้ใส่นะคะ แต่งหน้าด้วยต้นหอมนะคะ สีเขียว แล้วก็โรยพริกไทย เสร็จแล้วจ้าอาหารของบี วันนี้นะคะ ไปจ้า ไปทานอาหารด้วยกัน ฮัลโหล เสร็จแล้วจ้า มาใส่ค่ะ
Dankeschön. Das schaut gut aus. Ja.
Wie schmeckt?
Sehr gut, Schatzi.
Super. <laughs> อากาศวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเย็นนะเพื่อนๆ ดูดูคุณโทนี่ <laughs> มีความสุขที่สุดนะคะ ดูดูโอ้ยโอ้ย <laughs> อยากเล่นบอลนะ <laughs> อยากเล่นบอลนะคะ โอเค ส่วนคุณสามีก็บอกว่าอร่อยนะคะ รสชาติดี
Dankeschön, ja. Alles gut.
Bitte schön <laughs> ส่วนคุณโทนี่นะคะ ไม่มีเพื่อนเล่นนะ ก็จะต้องเล่นกับบอลนะคะ โอเค โอเค มามาหอมกันก่อนเร็วมาหอมกันก่อนหอมกันโอ้โหโอ้โห เอาปีกหอมกันก่อน ไหนเราไม่เล่นบอลใช่ นี่สุก เราไม่เล่นบอลเรามากอดกันก่อนเร็ว วันนี้ยังไม่ได้กอดกันเลยมามากอดกันก่อน